สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จากบ้านสวนพลอยภูมินะครับ ผมจะพาทุกท่านไปชมสวนเสาวรส ของบ้านสวนพลอยภูมิของเรานะครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็คือสวนเสาวรส นะครับ ภาษาอีสานเรียกว่ากระทกลก เป็นผลไม้ที่ปลูกง่ายนะครับ ปลูกขึ้นได้ทุกภาค นะครับ เราปลูกมา7 เดือนแล้วนะครับ 7 เดือนแล้ว กำลังจะมีดอกบางลูกบางต้นก็ มีลูกแล้วนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็กำลังจะมีดอกนะครับ ครับ อันนี้เป็นเถาเสาวรสนะครับ เถาเสาวรส การปลูกตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เราจะเลี้ยงเถาเสาวรส นะครับ ขึ้น ให้มันมีต้นเดียวหรือ2ต้นนะครับ อันนี้เกิดจาก2ต้น เกิดจาก2ต้นแล้วก็เลี้ยง เถาหลักของมันนะครับ เลี้ยงเถาหลักของมัน ครับ จนมาถึง ค้างลวดที่เราทำไว้ สูงประมาณ2 เมตรนะครับ หลังจากนั้นเราถึง ตัดยอดให้มันแตกยอด นะครับ ให้มันแตกยอด พอมันแตกยอดแล้วนะครับ เราก็จะได้ เป็นเถาเสาวรส แตกออกเป็นหลายยอดนะครับ แตกออกเป็นหลายยอด ครับ มีบางต้นนะครับ อย่างเช่นที่เห็นก็ เป็นลูกแล้วนะครับ ลูกใหญ่พอสมควร อันนี้ก็กำลังเป็นนะครับ เป็นลูกเล็กๆนะครับ อันนี้ก็เป็นลูก อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกัน ที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นดอกครับ ก็เป็นดอกเสาวรสนะครับ มันจะออกดอกตามข้อ ครับ ออกดอกตามข้อ มีกี่ข้อมันก็จะออกดอกตามนั้นนะครับ อันนี้ก็กำลังออกดอกครับ ต่อไปอีกไม่นานนะครับ เสาวรสก็จะออกดอกเยอะเลยตามข้อครับ เขาก็จะอาศัยแมลงเป็นตัวผสมเกสร นะครับ ในดอกหนึ่งก็จะมีทั้งเกสรตัวผู้และเกสรตัวเมียในดอกเดียวกัน นะครับ ครับ นี่นะครับก็อาศัยแมลงในการผสม ถ้าไม่มีแมลง เราจะทำอย่างไรให้มันติดผลสมบูรณ์ แน่นอนเราก็ต้องผสมช่วยมัน นะครับโดยการเอาคัตตันบัด ไปเขี่ยเกสรตัวผู้ นะครับมาผสมกับเกสรตัวเมียที่เห็นอยู่ใกล้ๆก็คือ ดอกนะครับดอก ครับ อันนี้ก็กำลังเป็นดอก เยอะเลย นะครับ ครับมองดูไกลๆนะครับ มองดูไกลๆก็จะเห็นเป็นซุ้ม นะครับ ดอกของเสาวรส นะครับก็จะมีให้เห็นละต้นนี้มีให้เห็นละอันนี้ก็คือดอกเสาวรสสวยงามนะครับ สวยงาม ครับ ต่ำลงมาข้างล่างอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดอก ดอกยังไม่บาน ดอกยังไม่บาน ครับ ครับถัดมาทางนี้นะครับ ก็จะเป็นคนสวน กำลังปลูก ไม่รู้ว่าปลูกอะไร ปลูกอะไรครับ ปลูกอะไรครับ
ปลูกชะอม น้ำนุ่ม
ชะอมหนามนุ่ม
50 ต้น
มันเป็นยังไงชะอมหนามนุ่มมันเหมือนอย่างชะอมบ้านๆทั่วไปไหม
มันจะยอดจะใหญ่หนามจะนุ่ม
น้ำจะนุ่ม
กลิ่นไม่ฉุน
สำหรับคนที่ชอบ ไม่ชอบกลิ่นของ ผักขานะครับ หรือชะอมก็สามารถที่จะเลือกพันธุ์นี้ไปปลูกได้นะครับกลิ่นไม่ฉุน แต่อร่อยนะครับ ครับ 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 อันนี้ก็เป็นพนักงานคนที่สองนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำงานคุ้มค่าหรือเปล่านะครับ ครับ
มันก็จะเป็น
รายได้ วันหนึ่งกินมากกว่า300 บาทครับ แต่ทำงาน ไม่ถึง <laughs> นะครับ ครับเรามาชมสวนเสาวรสต่อนะครับ
เอาควายมาซ่อม
ครับ
เอาหนึ่งต้นมาซ่อมอย่างนี้
ครับสวนเสาวรส ดู นั่นนะครับอยู่ไกลๆก็จะมองเห็นลูกเสาวรส นะครับ ครับ
ไม่มีรากคือ
ครับ
มัด
ข้างล่างจะสังเกตว่าแต่ละต้นอาจจะมี เถาเดียวนะครับเถาเดียวหรือสองเถาเท่านั้นนะครับ อย่างต้นข้างๆผม ให้ดูต้นนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับ ให้ดูต้นนี้ก็แล้วกัน อันนี้ก็คือต้นเสาวรสนะครับ ที่ผมจับอยู่ นะครับพอมาแตกออกเป็นสองยอด นะครับบังเอิญว่า มันสมบูรณ์ทั้งสอง ก็เลยปล่อยเลยนะครับ หลังจากนั้น มันก็จะ มีมาเรื่อยๆนะครับหลังก็ต่อแต่แตกยอดข้างบน ปล่อยให้มันแตกยอดข้างบน มันก็จะเป็น ร่มคุมเลยนะครับ ข้างบนก็จะเป็นค้างที่ ทำด้วยลวด ทำด้วยลวด นะครับ อันนี้ก็ลูกใหญ่พอสมควรนะครับ ลูกใหญ่พอสมควร ครับ ครับ ครับอันนี้ก็ลูกเสาวรสนะครับ ยังไม่ดกนะครับ ถ้าดกจริงๆจะต้องเป็นรุ่นที่2หรือ3จะดก นะครับ ครับ เดินดูได้นะครับ เดินดูได้ ครับ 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 นี่นะครับ นี่ก็ลูกเสาวรส นะครับ โอ้ต้นนี้มีลูกเยอะเลยครับ มีลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับลูกเยอะเลย ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเสาวรสเช่นเดียวกันนะครับ เสาวรสที่ปลูกเป็นเสาวรสหม่านเทียนซิน เป็นเสาวรสไต้หวัน พันธุ์หวาน ทำไมถึงเรียกว่าพันธุ์หวานเพราะว่า รสของเสาวรสพันธุ์นี้ มันจะออกเป็นรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ อันนี้แย่งกันเลยครับ เยอะ แย่งกันเลย รสชาติจะหวานอมเปรี้ยว ครับถ้าเป็นอีกหนึ่งพันหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าพันธุ์ไทยนงที่คนปลูกเยอะๆ จะเป็นรสเปรี้ยวอมหวาน แต่เสาวรสพันธุ์หม่านเทียนซินจะหวานอมเปรี้ยวรสชาติ ผมได้ชิมแล้วนะครับปีนี้ ตอนแรกก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่า ผลจากการดูแลเหนื่อยยากลำบาก รสชาติมันจะเป็นอย่างไร พอได้ชิม ลูกแรกนะครับก็รสชาติ หายเหนื่อยเลยนะครับรสชาติจะหวานอมเปรี้ยวนะครับ ครับ ไม่ต้องใส่น้ำปลานะครับเพราะรสชาติของเขาจะมีลักษณะหวานอมเปรี้ยวมีกลิ่นหอมด้วย นะครับมีกลิ่นหอมด้วย ครับ ครับ พอหมอบลงนะครับ อยู่ไกลๆ ข้างล่างจะมีแต่เถาลำต้นขึ้นไปนะครับ เราจะไม่ยอมให้ ต้นมัน เหลือกิ่งไว้นะครับถ้าออกยอดมา ตามข้อเราก็จะเด็ดทิ้ง นะครับ ถ้าไม่เด็ดทิ้งมันก็จะไม่เป็นลูกแล้วก็มันก็จะไปแย่งอาหารกัน เพราะฉะนั้นเราจะ เลี้ยงไว้แค่เถาสองเถาเท่านั้นนะครับอย่างต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ นะครับเลี้ยงไว้เถาเดียวนะครับ เถาเดียว อันนี้แตกยอดเป็นสองยอดนะครับ บางทีเราก็ปล่อยเลยนะครับ ให้มันไปแตกยอดข้างบนค้างครับ ให้มันแตกยอดข้างบนค้าง ครับ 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 กลางวันนั่งได้สบายนะครับเป็นร่มนั่งพักผ่อนได้สบาย นะครับ กันแดดได้เลยนะครับ ครับ ครับ นี่นะครับต้นนี้ก็มีลูกสองลูกละสองลูกสามสี่ลูกละ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกัน ให้ทุกท่านได้ ชมกันเป็นระยะระยะนะครับ ครับ ครับสำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะครับ จากบ้านสวนพลอยภูมิ101ขอบคุณครับ